ในปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ประตูแห่งกรุงศรีอยุธยาที่เคยเปิดรับชาวตะวันตก กลับถูกปิดตายลงอย่างฉับพลัน ก่อนหน้านี้ รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือยุคแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันรุ่งโรจน์ พระองค์ทรงดำเนินนโยบายการทูตที่ใกล้ชิดกับฝรั่งเศสของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เทคโนโลยีและป้อมปราการแบบตะวันตกผุดขึ้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของสยาม ทว่าเบื้องหลังความศรีวิไลนั้น ความไม่พอใจได้ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันในหมู่ขุนนาง กลุ่มอำนาจเก่านำโดยพระเพทราชา มองว่านี่คือภัยคุกคามต่ออธิปไตยของแผ่นดิน พวกเขามองอิทธิพลของฝรั่งเศสที่เพิ่มขึ้นทุกขณะด้วยความหวาดระแวงและชิงชัง ณ พระราชวังที่เมืองลพบุรี บรรยากาศแห่งความขัดแย้งเริ่มทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรหนัก โอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้มาถึง พระเพทราชาจึงทำการรัฐประหารอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดในที่สุด ผลลัพธ์คือกองทหารฝรั่งเศสถูกบีบให้ถอนกำลังออกจากสยามจนหมดสิ้น นโยบายต่างประเทศที่เคยเปิดกว้าง พลิกกลับสู่การจำกัดอิทธิพลต่างชาติในทันที การปฏิวัติครั้งนี้จึงเกิดคำถามสำคัญที่ยังคงถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือวีรกรรมกอบกู้เอกราชให้พ้นจากเงื้อมมือของมหาอำนาจตะวันตกใช่หรือไม่ หรือเป็นเพียงกลอุบายยึดอำนาจที่ใช้ความรู้สึกชาตินิยมเป็นเครื่องมือ